สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับห้องเรียนครูก้อยอีกแล้วนะคะ คุณครูมีหน่วยการเรียนชุมชนน่าอยู่มาฝาก ก่อนอื่นเราไปฟังเพลงและร้องเพลงพร้อมๆกันก่อนค่ะ เพลงชุมชนของเรา ไปร้องพร้อมๆกันเลยค่ะ
บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย
ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะเด็กๆ เรามาเล่นทายอะไรเอ่ยกันก่อนดีกว่า ดูซิว่าเด็กๆจะสามารถตอบคุณครูได้ไหม อะไรเอ่ย เป็นที่อยู่อาศัยของเรา เอ๊ะ อะไรกันนะ ที่เป็นที่อยู่อาศัยของเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ครูเฟิร์นจับเวลาดีกว่าค่ะ หมดเวลา เฉลยนะคะ นั่นก็คือบ้านนั่นเองค่ะเด็กๆ บ้านเอาไว้อยู่อาศัยนะคะ
เรามาเรียนรู้เรื่องที่ 1 เรื่องชื่อชุมชนและสถานที่สำคัญในชุมชนค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักชื่อของชุมชนกันค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น บ้าน House วัด Masjid ตลาด Market ให้เด็กๆลองพูดตามคุณครูด้วยนะคะ ชื่อของชุมชนยังไม่หมดนะคะ ยังมีอีกค่ะ โรงพยาบาล Hospital สถานีตำรวจ Police เด็กๆ อย่าลืมท่องคำศัพท์ ภาษาอังกฤษและภาษาไทยตามคุณครูด้วยนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่ 2 เรื่องความสำคัญของสถานที่ต่างๆ ในชุมชนกันค่ะ ความสำคัญของบ้านนะคะ บ้านนะคะเป็นที่อยู่อาศัยให้ความอบอุ่นแก่ครอบครัวค่ะ วัด วัดนะคะ เป็นสถานที่ทำบุญ ทำกิจกรรมต่างๆ ทางศาสนาค่ะ ตลาด ตลาดเป็นสถานที่ซื้อของและขายของสำหรับแม่ค้าค่ะ โรงพยาบาล โรงพยาบาลนะคะ เป็นสถานที่รักษาผู้ป่วย ให้คำปรึกษาอาการป่วยต่างๆ กับชาวบ้านค่ะ สถานีตำรวจ สถานีตำรวจนะคะ เป็นสถานที่จับผู้ร้ายหรือผู้กระทำความผิดนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่คุณครูยกมาทั้งหมดนะคะ คือความสำคัญของสถานที่ต่างๆ ในชุมชนค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่ 3 เรื่องการร่วมกิจกรรมในชุมชนค่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างการร่วมกิจกรรมในชุมชนนะคะ เช่น การตักบาตร ร่วมกิจกรรมวันสงกรานต์ ร่วมกิจกรรมเวียนเทียนค่ะ การร่วมกิจกรรมในชุมชนยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น งานวันเกิด การประชุมหมู่บ้าน การปลูกต้นไม้ทดแทนในชุมชนค่ะ กิจกรรมเหล่านี้เป็นเพียงตัวอย่างการร่วมกิจกรรมในชุมชนเท่านั้นนะคะ อาจจะมีอีกมากมาย แต่ว่าวันนี้เพียงเท่านี้ก็พอค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่ 4 เรื่องการมีส่วนร่วมในชุมชนค่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างการมีส่วนร่วมในชุมชนนะคะ เช่น ช่วยกันรักษาความสะอาดในชุมชน พูดจาไพเราะอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้ใหญ่ในชุมชนค่ะ เพียงเท่านี้เด็กๆก็จะเป็นเด็กที่น่ารักค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่ 5 เรื่องการดูแลสาธารณสมบัติที่ใช้ร่วมกันในชุมชนค่ะ การดูแลสาธารณสมบัติที่ใช้ร่วมกันในชุมชน คุณครูมีตัวอย่างค่ะ เช่น ช่วยกันรักษาเครื่องเล่นในชุมชน บางชุมชนนะคะก็จะมีเครื่องออกกำลังกาย เครื่องเล่นของเล่นเด็กนะคะ เด็กๆเล่นแล้วเด็กๆต้องรักษาอย่าทำลายด้วยนะคะ ต่อไปคุณครูจะยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ การดูแลสาธารณสมบัติที่ใช้ร่วมกันในชุมชน ให้เด็กๆสังเกตภาพด้านซ้ายนะคะ ทิ้งขยะให้ถูกที่ หมายถึงทิ้งขยะให้ลงถังนั่นเองค่ะ ส่วนภาพด้านขวา อย่าทิ้งขยะไม่เป็นที่ ก็คือ ทิ้งขยะไม่ลงถังนั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะ ภาพด้านซ้ายหรือว่าภาพด้านขวาที่ทำถูกต้องค่ะ ใช่แล้วค่ะ ภาพด้านซ้ายเป็นการปฏิบัติที่ถูกต้องนะคะ
เด็กๆก็ได้รู้แล้วว่าความหมายและความสำคัญในการอยู่ร่วมกันในชุมชนเป็นอย่างไรบ้าง และเราควรปฏิบัติตนอย่างไรในการอยู่ร่วมกันในสังคมชุมชนของเรา เพราะฉะนั้น คุณครูมีการบ้านให้นักเรียน โดยการ ให้นักเรียนถ่ายรูปในการทำกิจกรรมในชุมชน ว่านักเรียนทำอะไรบ้าง เช่น ไปวัดทำบุญ หรือปลูกต้นไม้ในสถานที่ต่างๆ นักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปมาส่งคุณครูด้วยนะคะ ว่านักเรียนได้ทำกิจกรรมอะไรในชุมชน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนกันไปแล้ว นักเรียนอย่าลืมเป็นเด็กดีของทุกคนในชุมชนนะคะ ไม่ทิ้งขยะเรี่ยราด และก็ช่วยเหลืองานในชุมชน คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนของคุณครูเป็นเด็กดีแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ